อ่ะเปิดหัวคลิปให้หน่อย
สวัสดีครับคุณลุงเด่นอะไรอ่ะ อ่า
อ้าวสวัสดี เอฟ ซี ครัวลุงเด่นครับ วันนี้เราจะมาจ้างคนอยู่บ้านโดยการพามากินหมากระทุหมูกระทะเออวันนี้เราอยู่กันที่ ที่ไหน บ้านดูอำเภอเมืองเชียงรายร้านนี้ เคยมากินแล้วของเยอะดีอันนี้เป็นการเขาเรียกว่าอะไรพามากินหมูกระทะแบบว่า ขอไปเที่ยวอ่ะ เราจะไปเที่ยวกันเราก็เลยจะพา มากินหมูกระทะเป็นการตอบแทนที่เราจะได้ไปเที่ยว พรุ่งนี้วันนี้ไม่ได้ลงคลิปเมื่อวานเนาะวันนี้จะเป็นอีกหนึ่ง อี พี วันนี้จะพามากินหมูกระทะก่อนที่จะเดินทางครับพรุ่งนี้เราจะ go let's go กัน ก็เลยเอาหมูกระทะปิดปาก ไปไปไป วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชิมร้านหมูกระทะอีกร้านหนึ่งครับพิงลานาซีฟู้ดหมูกระทะนะครับอยู่เทศบาลตำบลบ้านดูนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับอยู่ติดถนนพหลโยธินนะครับที่นี่ก็ถือว่ากับข้าวเยอะนะกับข้าวก็คือเยอะจริงนะนี่หัวละสามร้อยยี่สิบเก้าบาทครับไม่รวมเครื่องดื่มนะครับนี่ก็กุ้งก็ใส่มาเป็นเรือลำใหญ่ๆอย่างนี้ครับมีกุ้งสดมีหอยให้ชิมนะครับนี่หมึกเป็นตัวๆอย่างนี้เลยครับนี่หมึกก็มีหลายแบบครับดูตัวใหญ่ๆแบบนี้ก็มีครับผมส่วนใครที่ชอบกินบาร์บีคิวนะนี่เสียบไม้ไว้รอแบบนี้เพียบๆเลยจะกินแบบบาร์บีคิวเนื้อบาร์บีคิวไก่มีหมูมีเนื้อมีไก่ครับก็เลือกกันได้ตามอัธยาศัยครับ เสิร์ฟแบบไม่อั้นนะครับนี่ปูม้าก็มีครับตัวไซส์อย่างนี้เลยนะให้เลือกเอาเลยนี่ปลาปูม้าก็ตัวใหญ่ๆครับก็เลือกเอาได้เลยไม่จำกัดเวลาด้วยนะครับที่นี่ครับอาหารนี่ก็จะเสิร์ฟมาตลอดเวลานะครับนี่ใครมาก็เชียงรายอยากแวะมาชิมเดี๋ยวผมปักหมุดให้นะครับนี่เลยอ่าก็นี่ผลไม้ก็ให้แบบเต็มๆอย่างนี้เลยครับนะผลไม้รากไม้นี่ก็จัดกันแบบเต็มๆนี่ใครมาเชียงรายแวะมาชิมกันได้เดี๋ยวเราไปชิมดูกันสักหน่อยว่ารสชาติวันนี้จะได้เรื่องไหมดูผลไม้ครับโอ้โหใครอยากกินอะไรอยากกินลำไยก็มีนะนี่แก้วมังกรก็มีครับแคนตาลูปก็มีครับเป็นหมูก็มีเยอะหมูอบสาหร่ายหมูอบ ซีอิ๊วหมูอบน้ำผึ้งนี่มีเพียบๆเลยครับนะนะหอยนางรมนี่ก็ตัวเป้งๆครับทั้งปูทั้งหอยนี่ก็จัดกันแบบจุกๆครับนะตอนเย็นๆมาเขาก็จะเสิร์ฟกันประมาณอย่างนี้เลยครับเนี่ยดูเต็มเรือครับเสิร์ฟไม่อั้นครับมีผักให้หลายๆชนิดสามร้อยยี่สิบเก้าบาทครับผักก็เสิร์ฟกับข้าวถือว่า
กันแบบไม่อั้นอย่างนี้นะครับ
อาป๋าที่เราเคยไปกินก็ไม่แพ้อาป๋านะที่นี่นะดู กุ้งตัวใหญ่ๆอย่างนี้ครับก็คือฟรีบุฟเฟ่หัวละสามร้อย
ยี่สิบเก้าบาท
กับสามร้อยเก้าสิบเก้า
ค่ะ
เราเลือกสามร้อยเก้าสิบเก้าคือฟรีน้ำฟรีน้ำแข็ง
ใช่
ได้ทั้งวันทั้งคืนนะ
กินเครื่องดื่มไม่อั้น
อ่าทำดื่มไม่อั้นเรากับข้าวเยอะแล้วก็อาหารทะเลนี่เพียบครับดูปู อันนี้เราเพิ่งมาเจ้าแรกๆนะแต่ว่ามีคนมาหลายเจ้าแล้วดูปูครับปูม้าก็คือไซส์อย่างเงี้ย นี่เลยเลือกเอากินแบบไม่อั้นครับแล้วนี่ใช่หมดเลย
มีหอยนางรมด้วย
นี่หอย หอยหมากหอยขาวหอยอะไรนะแล้วนี่ก็เป็นหอยนางรมครับเต็มเต็มนี่ใช่หมดเลยนะยาวไปนู่นนะนู่นนะอันนี้เต็มเรือ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นบาร์บีคิวแบบ
ฝั่งบาร์บีคิวนะ ทีนี้ก็เป็นหมูอยู่ ไม่ได้พากันมากินหมูกระทะแบบนี้ น่าจะเกินปีแล้วล่าล่าสุดเมื่อไหร่ของคุณ จำไม่ได้ นอกจากกินอยู่ที่บ้านนะนานๆจะได้ ออกมากินกันที่บ้านออกมาข้างนอกที มีหอยแครง เซ็งจีลุงเด่นชอบ นี่ก็คันเทนาครับ กุ้งดองกุ้งแช่บ๊วยไม่กุ้งดองซีอิ๊วครับนะแล้วก็มีกุ้งไอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ๆเลยนะเนี่ยอันนี้เป็นแบบไซส์คัดเลยนะเต็มนะมีเยอะครับนะ น้องฝ้ายก็เตรียมพริกกระเทียมมาครับมีหมู แล้วก็มีหอยแมงภู่หอยเชลล์มีหมูหมักหมูหมักงาก็
หมูหมักงา
พร้อมชิมได้เลยครับ
โอ้อร่อย อ่ะเอาจะเอามาให้คุณจ๊ะ
อ่ะประเดิมกันเลยจ้ะนี่ก็คือ หมูกระทะมากินหมูกระทะก็ต้องกินหมูใช่ไหมเนี่ย
เป็นเนื้ออันนี้เป็นเนื้อนะคะ
อ๋อเนื้อนะเนี่ยย่างกันไปเลย อนุญาตเปิดต่อมก่อน เปิดต่อมรับรสกุ้งดองซีอิ๊วกินเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัดแล้วราคานี้ไม่จำกัดเวลานะครับสามเก้าเก้าไม่จำกัดเวลา หวาน ฟองคุณแบบกัดอันนี้ละ เนี่ย กุ้งดองซีอิ๊วครับแช่น้ำจิ้มมาอย่างนี้ กินคนละสักร้อยตัวนี่ก็คุ้มแล้วนะ นี่ผม อืม น้ำจิ้มเขาก็ถือว่ากลมกล่อมเข้มข้นเลยนะ ก็หอยก็เยอะหอยแครงก็ลวกแบบพอดี กินหอยอีก หอยลวกหอยดี ใช่ไหม ลวกหอยแครงกินหอยแครงกิโลหนึ่งผมไม่ชอบ โอ้แซ่บ มาครับ เอฟ ซี กุ้งเผาเด้อกุ้งเผาอยุธยาครับ มากินถึงเชียงรายได้ ตัวอ้วนๆใหญ่ๆเหมือนไซส์แบบกุ้งคัดเลยนะเนี่ยเขาตัด ครีมตัดแข้งมันออกครับ มีกินไม่อั้นคิดว่าจานนี้เท่าไหร่ถ้าเราเอามาย่างกินเองอย่างนี้ครับนี่ดู ไซส์กำลังสวยๆ นะ แล้วก็ ผู้จัดการก็ลุยได้เลยครับ ลูกค้ากำลังเริ่มมาบรรยากาศดีๆ วันนี้อากาศไม่ร้อนมากด้วย เนี่ย
หอยใหญ่ๆ
หอยแมงภู่จ้ะ
หอยเชลล์
วันนี้บอกไว้ก่อนนะไม่ได้ตั้งใจจะมากิน
แบบนี้
มากินแบบนี้นะขับรถมารับ
คุณชาย
อ่าเราก็เลยแบบ อ่าไหนๆพรุ่งนี้ก็จะเดินทางกันเลยว่างั้นก็มากิน หมูกระทะกันสักหน่อยหนึ่งนะครับนี่ วิธีกินกุ้ง ดองซีอิ๊วลุงเด่นพริกขี้หนูสวน กระเทียม ใส่เข้าไป น้ำจิ้มซีฟู้ดมาหน่อยหนึ่ง น้ำจิ้มซีฟู้ดราดไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ตักกินได้เลยนี่ครับ นี่นะ ถือว่าดีครับน้ำจิ้มอันที่จริงไม่ต้องแช่อะไรของเขาก็อร่อยแล้วนะเมื่อกี้ชิมดูก็ถือว่าดีเลยครับนี่ ฉ่ำๆอย่างนี้เลยนี่มีพริกมีกระเทียมติดมากับกุ้งดองซีอิ๊วอย่างนี้เลยครับอืมชิวๆดูน้ำจิ้มซีฟู้ดครับราดอย่างเงี้ย อืม อืม หวานช่วยๆ เบิ้งสิบตัว รวด เอาจิ้ม จุ่มพริกขี้หนูสวนหน่อย ดองกุ้งดองกุ้งดีกรอบๆ อืมครับ ของคุณกุ้งเผาเรียบร้อยแล้วนะ โคตรเบิ่มเลยนะ เนี่ยดูสองตัวเต็มจานนะครับ กำลังสุกพอดี กำลังสุกพอทานนะครับ โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่า ลื่นนี่ใส่อย่างนี้เลยนะ นี่ ดูจานนี้โอ้ยกโชว์หน่อยสิอย่าจานใหญ่ตัวใหญ่มากนี่ เพื่อน อยู่บ้านดูเวียงบ้านดูเมืองตัวเมืองเชียงรายนะครับเนี่ยไซส์อย่างนี้เลยแกะกินเลยครับกินเลยแต่มันร้อนหน่อยรอแป๊บนึง ถนนมันก็อาจจะเสียงดังหน่อยบรรยากาศ ถือว่าโอเคนะกุ้งก็ตัวใหญ่ดีครับ เออ ขออนุญาตหน่อยจัดกุ้งหอยหลอดตัวใหญ่มาก
ใช่ที่ทอดตอนเข้าไปเก็บเนาะ
นี่ เหมือนที่เราไปเก็บนะครับตัวใหญ่ แล้วก็กุ้งก็หัวฉ่ำมากเลย กุ้งแน่นมาก ยังถือว่าสด แล้วก็แน่นมากครับเนี่ยดู หัวยังแบบหลุดยากเลยแล้วเนื้อแบบนี้เลย ตอนนี้เขาก็เอาไปผัดกับ เขาเอาไป เหมือนสีชีสเข้าไปอ่ะใส่ชีสเข้าไป
บางคนมีโชว์ด้วยนะกินหมู <laughs> อร่อยไหม
โคตรแน่น อยู่ใกล้กล้อง work ไม่ work อืม หวาน จิ้มซีฟู้ดแบบ อืม ไม่ได้แบบแบบแช่มาเนาะแบบ ยังได้ความสดแบบดีอยู่อ่ะ กินกับหอยหลอด
ย่างแบบ กิน
หวานมาก
ใส่ใส่กระเทียมใส่นี่
เนี่ย ใส่กระเทียมเข้าไป มีน้ำมะนาวเพิ่มให้เติมน้ำมะนาวเข้าไป ได้เรื่อง ปองคุณจัดเฟรนช์ฟรายไปจานหนึ่งครับ ไอไอศครีมหมดไปสองถ้วย แล้วก็อะไรอะไรปลาท่องโกอ่ะ
นี่อะไรเหรอลูก
นักเก็ต
นักเก็ต
อ๋อเจอนักเก็ตกันไปอีกสี่ชิ้น
สอง
สองอยู่นะ นี่หอย หอยตัวใหญ่มากครับ นี่
อุ้ยหัวกุ้งหัวกุ้งโอ้มันเยอะมากเลย
เกิดนี่ ตัวใหญ่มากเอาไปผัดชานี่อร่อยดีนะ ข้าวนอกบ้านของแท้ ถ้าผมร้านนี้ผมให้อันดับหนึ่งเลยที่ที่กำลังแบบ ตอนนี้เลยนะคือกุ้งดองซีอิ๊วเนี่ยนะครับคือแบบเด้งดี เกือบยี่ เกือบสิบกว่าจานแล้วนะผมจัดให้ หัวฉ่ำมาก หัวแบบแน่นๆเลย
ได้ยังยังไม่ไฟไม่ค่อยแรงนะ ไม่เป็นไรใจเย็นๆอุ้ยหอยหลอด
พอดีก็ค่อยไป
นี่ไงรีบๆตัก
เขามีบาร์บีคิวมีหม่าล่าตอนนี้มาใหม่ๆเลยแบบยิงเยอะเยอะกว่าเท่ากับอาป๋าเลย
แล้วจะมีอันนั้นด้วยเธอเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าปองคุณนั่นน่ะข้าวปั้นอ่ะ
ชูชีเหรอ
ซูชิอ่ะ มีหลายหน้าเลยอ่ะไปดูอ่ะ มาแล้วอ่ะเขาเพิ่งเอาลง ถือว่าร้านนี้นี่ถ้าสมมติว่ามาถือว่าโอเคนะนะเธอเนาะมันมีเกือบครบทุกอย่างอ่ะ
กบ ถ้าไม่เอาเครื่องดื่มสามสองเก้า ได้ได้เหมือนกันหมดเลย แต่ตรงนี้ สามเก้าเก้าก็ได้น้ำแข็งเพิ่ม
น้ำก็กินจนแบบนี้ไปเลย น้ำโค้กน้ำอัดลมกินแล้วแต่จะ
ก็บอกอีกคนละ กี่บาทหกสิบบาทอะ ประมาณหกสิบบาท
แบบบอเป็นไง
เริ่มนั่งมองแล้วครับ
<laughs> แกพูดพูดกินกล่องดองไปเท่าไรโซ่มึงจะลูกแกขาดแล้วนะ เดี๋ยวคุณดู เอ
<laughs>
อ
อืม หอยแครงเขากำลังลวกพอดีนะ หอยแครงลวกกำลังหวานเลย
หอยเชลล์เขาใหญ่มากเลย เต็มเลยอ่ะ
อืม ตัวมันไม่ใหญ่แต่ว่าเนื้อมันเต็มนะเรือเขาตัดออกก็แบบ
เอาไปผัดชาเนาะนี่เนาะ
เมื่อกี้กะเอากุ้งมาแช่น้ำปลาแล้วเนี่ยกุ้งขาวอ่ะเอากุ้งขาวมาอีกจานหนึ่ง แต่พอดีพอเดินมาแล้วมันไม่เห็นใส่
อืมพรุ่งนี้เขาแช่ให้เรียบร้อยเลย
อืมกุ้งเขาแช่เรียบร้อย ทำไงดีเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยกิน พวกกองทัพอยู่บ้านมาเก็บถ้วยไป อย่าทำ
รอไม่ไหวแล้วนะ คือเราไม่ได้ตั้งใจกันมาอย่างว่าเลย
อืมทำมัน โอ้สบายนางชิ้นใหญ่มาก
เรียกก็ตามสบายเลย
เรามาอยู่ตรงนอกก็ลมไม่ถึงเราเนาะ
ไม่เขาเปิดพัดลมให้พี่เลย พริกกระเทียมเข้าไป เวลากินหมูกระทะนี่น้ำจิ้มใส่ไปเลยสามแบบ มันจะได้แบบพอดี อืม แน่ใจนะ
อืม
โชว์กล้องหน่อย
เธอพี่ๆหน่อยลูก เธอป้าป้า
กุ้งดองซีอิ๊วสิบถาด สิบถ้วย
เอาอย่างนี้เลยลูก
ยี่สิบตัวน่ะ น้ำจิ้มอร่อยปรุงแบบ ใส่นี่เข้าไปเพิ่ม ใส่น้ำมะนาวเข้าไปเพิ่มหน่อย อืม ไม่เอากุ้งเผาอ่ะ เล่นกุ้งดองซีอิ๊วอย่างเดียวเลย
ขอบคุณขอบคุณว่าที่เป็นคนไม่ค่อยกินกุ้งเผา กินกุ้งแช่อย่างเดียว แมนบอหำ
เมื่อกี้ตอนอยากกินนี่ห้าวมากอะเดินมาแบบสวัสดีครับอะไรอย่างงี้นะตอนนี้ความห้าวหายไปแล้ว
ขา ขากลับต้องรอดู
อืม ขากลับน่าจะนอน แช่น้ำแช่น้ำปลา อืมเมื่อไหร่อยากกินกุ้งแช่น้ำปลากุ้งดองซีอิ๊วมาร้านนี้แหละ
อร่อย
อืมดองดี ดองแบบเด้งๆกุ้งแบบเด้งๆอ่ะ เด้งมาก
อันนี้เขาจะทำยังไงนี่อันนี้เขาย่างเหรอหรือว่ายังไงเธอย่างอย่างนี้เลยเนาะ
แล้ว เนี่ย
อยากกินไส้แซลมอน
กำลังไซส์สวย ไม่มีใครกินกุ้งเผาอ่ะ
กินใจเย็น
ช่วยกันหน่อยเดียว ตัวใหญ่อ่ะ ร้านเปิดสี่โมง ถึง ห้าทุ่มนะครับเดี๋ยวใครมาไม่ถูกหรือว่าใครอยากมาผมปักหมุดให้ในคอมเมนต์ครับ พระเอกเราเจอนักเก็ตเจอเฟรนช์ฟรายเจอไอศครีมไปสองถ้วยเริ่มจะตึงๆครับดูนี่แต่ว่ากุ้งนี่หัวแบบฉ่ำๆเนี่ยดูครับ ก็ถือว่าดีเลยนะถ้าตัวใหญ่มากย่างกินกันเองประมาณอย่างนี้เลยครับนะตอนนี้ลูกค้ากำลังจะเริ่มเข้ามาครับยิ่งถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่ลูกค้าเต็มนะครับนะกินแบบไม่จำกัดเวลาใครที่ สายสายชอบกินบุฟเฟ่ลงมาได้ไม่จำกัดเวลาครับร้านเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงห้าทุ่มครับก็นั่งกันไปเลยแต่ว่าพวกผมก็อยู่กันไม่นานครับ ก็นี่นี่ก็นี่เลยได้บรรยากาศพาแบบกินแบบสไตล์ครอบครัวนะครับนานๆก็ได้ออกมาประมาณอย่างนี้นะนี่ดู คนชวนมาเริ่มจะเอามือเท้าโต๊ะเก้าอี้แล้วครับเริ่มจะแบบ เริ่มจะ ไม่มีแรงจะขยับแล้วครับ เป็นอย่างนี้เลย นะ ไปแล้วครับมาไวไปเคมไว เมื่อกี้นี่มาตอนมาอย่างห้าว ตอนนี้ไม่ค่อยห้าวเท่าไหร่
หมดแรง
หมดแรง
หมดแรงเคี้ยวเคี้ยวเยอะเกิน
น้องฝ้ายเอากุ้งไปเผื่อโรงเรียนเยอะเกินผมกินแต่กุ้งกับผลไม้ผมก็ไม่ได้กินสักอย่างอิ่มเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวจะกลับไป เตรียมของนะพรุ่งนี้น่าจะมีทริปการเดินทางแบบยาวพอสมควรนะครับจะแอบไปเที่ยวสักอาทิตย์อาทิตย์กว่าอะไรอย่างเงี้ยต้องรอติดตามนะเป็นกำลังใจครับแล้วบางวันเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดในแอปฟ้าผมเผื่อจะถามเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ว่ามีสถานที่มี location ไหนที่แบบ เอ่อ ให้ผมไปไปเที่ยวไปชิมดูอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหคนมาเต็มละ เธอ
ลบฝน
เมื่อเช้ารถมามีคันเดียวนะ
แล้ว
เพียบเลยเห็นไหมตอนนี้รถมาเต็มเลย แต่ก็ไม่มีใครมา
เอามา
เช้าเหมือนเรา
ทำมาสอบก่อนโมง
พอดีเลิกเลิกปุ๊บก็มาเลยไง
ฝนตกด้วยบรรยากาศดีโรงเรียนแบบนี้
โอ้ บรรยากาศเหมาะมากมากินหมูกระทะครับนะ ใครมาบ้านดูเดี๋ยวผมปักหมุดให้ในคอมเมนต์รับไปเจอกันที่บ้านเลยกัน อร่อยถูกใจน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ด เอาฝากนี่เอาฝากนี่ข้างนี่เลย รถนอนออนทัวร์
ฝากเกิบชั่วคราว
อ้าว
อ่า
กินอิ่มเสร็จนอนเลยเหยียดยาวไปเลย โอ้ทำงานช่วยทำงานดีมากครับไม่เหมือนตอนก่อนไปกิน
เอาคนละอย่างเนาะเพื่อนอะ ตักกิน
เออเอาหัวมาทางนี้ก็ได้ละเอาหัวมาทางนี้เราขาไปนู่นแล้วเหยียดยาวไปเลยนะหลัก
มีหมอนมาลูกหมอนมาเฮาลงมาเตะ เออนอนมาเลยลูกนอนมาเอากระดาษทิชชู่
โอ้ยอย่าไปทับเอกสารตรงนี้อุ้ย
กระดาษทิชชู่ก็ได้ลูก
นี่นี่อย่าทับเอกสารตรงนี้ อย่าทับนะอ่ะนอนไป
ไปนอนไป
ยาวๆ
นอนไประวังประตูอันนี้เด้อล็อกประตูนะ
โอ้กุ้งยังติด กุ้งยังติดมาอยู่
เคี้ยวหมดกินมาได้ บุฟเฟ่ก็ต้องกินของเขาให้เบิดเนาะ อืมไปเฮา โอ้ย
โอ้ฟ้าหลังฝนครับวันนี้ ลุ้มกินน้ำสวยมากเลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนาะ
อืม เห็นลุงกินน้ำนานแล้วนะ ทางเข้าบ้านครับ ก็ถึงเวลา ไปนอน
นอน
เตรียมเดี๋ยวไปเก็บข้าวเก็บของเดี๋ยวไปนั่งคุยกันที่บ้านลุงเด่นดีกว่าวันนี้บรรยากาศดีดีครับฝนตกใหม่
นั่งเอาใต้เอา
ฟ้าหลังฝน มาแล้วครับกลับมาถึงบ้านแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราจะมีเราจะ เดินทางกันประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับพรุ่งนี้ มุ่งหน้าสู่กทม นะแต่ว่าเราเราจะไม่ขับรถไปนะครับเราจะนั่งเครื่องไปยังไงก็ จะมีคอนเทนต์นิดหน่อยยังไงก็รอติดตามได้ในการเดินทางของผมกับผู้จัดการส่วนตัวในวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ เจ็ดโมงเช้าเดี๋ยวเจ๊จิ๋วไปส่งขึ้นเครื่องนะแล้วก็ น่าจะมุ่งหน้าสู่ แถวไหนเนาะแถว เขาเรียกอะไรผมก็ ไม่แน่ใจเดี๋ยวอาจจะนั่งแก๊ปไปอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ จะลงไปทาง แถวไหนอะทริปนี้ไม่ยาวนะก็จะน่าจะไปแถว อะไรอะ กรุงเทพนครปฐม ราชบุรี สมุทรสงครามสมุทรสาคร ราชบุรีแล้วก็อาจจะถึง ทับทับทับเวลาพอนะก็อาจจะไปถึง เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ แต่ว่าถ้าจะลงไปใต้ต่อนี่ผมก็คิดว่า รอดูอะว่าถ้าเวลาพอก็อาจจะลงอยากจะไปเที่ยวระนองนะไปดูตลาดประมูลปลานะครับแล้วเขาบอกว่า เราสามารถข้าม ไม่รู้ฝั่งพม่าจะสงบไหมไปดูหมู่บ้าน คนมอญหมู่บ้านคนไทยพลัดถิ่น ที่อยู่ฝั่งเมืองเขาเรียกเมืองอะไร ตรงข้ามกับระนองนะครับเมือง เมืองอะไรผมทำอุตส่าห์ทำการบ้านมาแต่ผมลืมนะ แต่ว่า หรือว่าอาจจะ ไปไม่ไกลไปอยู่โซนนั้นก่อนแล้วกลับมาก่อนก็อาจจะมาแวะแถวอุทัย แถวนครสวรรค์สิงห์บุรีอะไรอย่างนี้สุพรรณบุรีจะวิ่งจะวิ่งโซนโซนนี้นะครับใครที่ มีร้านแนะนำหรือว่ามีคอนเทนต์ที่ให้ให้ลุงเด่นไปถ่ายได้ก็ทักมาที่เพจหรือว่าในคอมเมนต์นี้ได้เดี๋ยวผมเข้าไปอ่านนะครับลองดู เดี๋ยวก็จะ เช็คอินในแอปเขียวของผมอะนะแอปฟ้าว่าอยู่จุดไหนจุดไหนแล้วก็ แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าไปทริปนี้ หนึ่งถ้าถ้าไม่ได้ใช้รถส่วนตัวไปเนี่ยมันก็อาจจะ จริงๆถ้าการเดินทางถ้าเอารถส่วนตัวไปเอารถเอารถตู้ผมไป หรือว่าจะเอา อ่ารถอีขาวพี่ขาวไปเนี่ยมันก็จะ ประหยัดในในเรื่องของค่าที่พักนะครับแต่ว่าทริปนี้ คือเราก็จะมีรถใช้อยู่แต่ว่า เอ่อมันจะยังไงอ่ะมันถ้านอนในรถอยู่โซนนั้นถ้าไม่มีแบบ มันไม่ได้หนาวมันอยู่ทางเหนือเนาะแล้วหน้าหน้านี้มันก็ไม่น่าเหมาะสำหรับการไปแคมปิ้งที่ไม่มีแอร์อย่างเงี้ยนอนในรถมันก็คงจะไม่ work ยังไงก็ต้องรอติดตามครับแต่ว่าถ้า ไปนอนในรถอย่างเดียว ถ้ารถส่วนตัวไปมันประหยัดได้เยอะนะไปสิบวันนี่ก็ประหยัดเรื่องของ ไปอย่างทริปก่อนเนี่ยไปที่ตราดมาเนี่ยเอารถพี่ขาวอัวไปเนี่ย เอาขาวอัวไปนี่เราไปติดแอร์มาเราติดแบตมาก็ ไปได้สบาย หรือว่าถ้าทริปล่องใต้เนี่ย เอ่อ ผมจริงผมอยากเอารถตู้ไปนะรถตู้ขาวผมนี่แหละ ที่ประกาศขายในช่อง เอ่อ Family แต่ว่าก็มีคนทักมาเยอะนะครับแต่ว่า บางท่านก็ยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็ไม่ได้รีบถ้ายังไม่ได้ขายผมก็จะใช้ไปเรื่อยๆก่อนนะอาจจะมีทริป เคยเคยถามพี่กบ ว่าจะขับไปมาเลเนี่ยแต่ว่าถ้ามันถ้ามันเป็นรถบ้านเนี่ยผมเคยเจอ เคยเจอผู้หญิงสองคนเขาเขามีเขามีรถบ้านเหมือนกันเขาเป็นคนระยองมั้ง แต่แกพูดภาษาอังกฤษแบบคล่องมากแล้วก็แกก็ เหมือนประมาณเขาเกษียณนะนะแล้วเขาก็พูดภาษาจีนได้ดีมาก ไปมาเลไปมาเลเนี่ยก็ไปเจอด่านตำรวจอะไรเงี้ยตำรวจด่านจะเยอะหน่อยเขาบอกแล้วก็เป็นเขาคุยจีนได้ จีนกลางอะไรเงี้ยก็จะคุยกับตำรวจได้รู้เรื่องแต่ว่าโดนค้นตลอดทางเพราะว่ามันเป็นรถแบบแปลกๆเป็นรถแบบ อ่าเป็นรถบ้านว่างั้นเถอะเนาะเขาก็จะโดนค้นแต่ตอน ตอนที่เราไปจอดนอนด้วยกันที่หาดนวกรแกก็บอกว่าสนุกดีแต่ว่าที่จอดรถอาจจะ หายากนิดนึง อาจจะต้องไปซื้อที่จอดรถอะไรเงี้ยเพราะเมืองเขามันเล็กกว่าบ้านเรา ถ้าสมมติจะไปจอดไหนก็จะมีเขาบอกมีแท่งขึ้นมาฟืดถ้าเราจ่ายเงินปุ๊บเนี่ยแท่งมันก็จะหดลงไปฟืบ แล้วรถรถจอดได้อะไรอย่างเงี้ยอ่า แล้ว ยังจำได้เลยแกบอกว่าตอนแกไป ไม่ได้สแตมป์เข้าเมืองเขาแต่ไปถึงนู่นแหละตอนขาออกเขาหาไม่มีไม่มีการสแตมป์อันนี้ก็ แต่ว่าสุดท้ายมาก็ออกมาได้เพราะเป็นผู้หญิงสองคนนะครับ อ่าแต่ว่าก็น่าไปอยู่นะ หรือถ้าไปถ้าเอารถ Fortuner ไปเนี่ยก็น่าจะดีกว่าแต่ผมก็มองว่าถ้าไป มาเลเนี่ยมันจะมีแบตเตอรี่ของผมเนี่ยก้อนใหญ่เนี่ยไม่รู้จะเข้ามาเลได้ไหมอ่าเราอยากจะไปเที่ยว อ่า บ้านคนไทยที่อยู่ฝั่งนู้นน่ะแต่ผมทำการบ้านไว้แล้วนะผมรู้ว่าอยู่จุดไหนด้วยมีวัดไทยมี ขับรถไปก็ ก็ไม่ไม่ได้ไกลมากครึ่งวันหรือวันอย่างเงี้ยอ่ะแต่ว่าจะถึงเมืองตัวนั้นเลยมันอยู่อยู่ติดกับ นราธิวาสอ่ะมีลำน้ำที่ ข้ามอยู่แต่ว่าอยู่โซนนั้นอ่ะคือไปเที่ยวได้คุยไทยได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้น่าน่า น่าไปครับอ่าต้องรอติดตาม ก็อาอาจจะทริปนี้อาจจะไม่นานมากสัก อาทิตย์อาทิตย์กว่าอะไรอย่างงี้ครับต้องรอติดตามแต่ว่าก็น่าจะสนุกนะเพราะผมก็ทำการบ้านไว้อยู่นะครับใครมี ร้านดีๆหรือว่ามีร้านที่แบบ หรือว่ามีที่ที่ คิดว่าผมจะผ่านโซนนั้นก็ ลองทักไปที่เพจผมก็ได้นะ inbox มาเดี๋ยวหรือว่าเฟซส่วนตัวผมก็ได้เดี๋ยว เผื่อมีอะไรน่าสนใจครับมี มีร้านหนึ่งมีคนบอกให้ไปกิน อะไรนะต้มปลาช่อนแถววัด ที่นครปฐมอ่าเป็นร้านเด็ดแล้วก็มีโฮมสเตย์ ที่ไหนเนาะ มีโฮมสเตย์เขาบอกไปเก็บ หอยชักตีนไหม คือ ตอนเช้าน้ำลดแล้วเราก็ไปเก็บหอยกันแล้วก็ขึ้นมานอนที่โฮมสเตย์ตอนนั้นเลยนะครับ แต่มันก็ เออมันก็ดูดีนะผมเห็นเขาไปถ่ายแล้วเขาเจ้าของร้านเจ้าของบ้านโฮมสเตย์เนี่ยเขาก็ ทำเอาซีฟู้ดมาให้กินแบบเป็นปูเป็นซีฟู้ดแบบเต็มๆแล้วก็ทำกับข้าวกันตรงนั้นเลยเออผมว่าก็เป็นคอนเทนต์ที่ดีนะแต่ว่าต้องบอกผู้จัดการละให้เตรียมชุดไปชุดหนึ่งเลย เตรียมชุดแบบ แบบถ้าไม่ใส่ก็ทิ้งเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันได้ลงแบบมันต้องคลานไปในโคลนไปอะไรประมาณอย่างนี้ครับอ่าต้องรอติดตามเดี๋ยว อ่านี่หลังจากนี้เสร็จเดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปพักผ่อนไป อาบน้ำอาบท่านอนละ แล้วก็ พรุ่งนี้เช้าตื่นเช้าๆนะครับกับภารกิจในการเดินทางใหม่แต่ว่า เอ่อ ไม่ได้ขับรถไปแต่ว่าอาจจะได้ขับรถกลับนะยังไงไม่รู้ต้องรอดูครับมันจะมียังไงต้องรอติดตามอ่าอยู่แถวนั่นแหละ พระรามสอง อ่าสมุทรสงครามสมุทรสาครราชบุรี อาจจะไปถึงประจวบเพชรบุรีหรือว่าเลยไปถึงชุมพรก็ไม่แน่ใจ ราคากลับก็จะขึ้นแถวมันจะมีทางลัดจากถนนพระรามสองนะขึ้นมาที่สุพรรณบุรี ก็ออกสิงห์บุรีออก อุทัยนะครับขึ้นมาแถวนครสวรรค์ก็ยิงยาวมาแต่ว่าไปไม่ไกลไปไม่นานครับยังไงต้องรอติดตามนะสำหรับ อี พี นี้ผม กินข้าวอิ่มขอตัวไปนอนก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อี พี นี้นะครับคือ พาปองคุณไปกินข้าวเฉยๆวันนี้ไม่มีอะไรมากมายแต่ว่าพรุ่งนี้รอติดตามในการเดินทางของเราครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ไปแล้วครับ ไปอาบน้ำอาบท่าเย็นๆ